แต่ถ้าตำนาน มันจะอยู่นาน คือคนมันจะจำอ่ะตำนาน ในเมื่อคุณทำหน้าที่ตรงนี้คุณต้องทำให้ดีที่สุดแล้วคนก็จะโอ้ยนี่แม่ยอดเลย ทำงานแม่ ดี บริการดี ไปออกไปเขาก็ยังจำเขาก็ยังนึกว่าโอ้ยนี่บริการดีดูแลดี นี่เขาเรียกว่าตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานอยู่ อยู่นาน คือคนยังจำ จะเอาตำแหน่งอะไรก็เอาไปเถอะ เดี๋ยวถ้าหกสิบ ก็เกษียณอยู่บ้าง เลี้ยงหลาน ไม่ก็ตายหกสิบก็ตายบางคนยังไม่ตายบางคนตายเจ็ดสิบแปดสิบ ใครก็มีปัญหาหมด คนรวยก็มีปัญหา คนจนก็มีปัญหา คนพิกงพิการ และเหเร่ร่อนก็มีปัญหาหมด แต่มันต้องสู้ ถ้าเราไม่สู้นะ จมน้ำตายเลยนะ ไม่มีใครไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาหมด จะรวยจะจนจะยากจกหรือว่าจะพิกงพิการ คนหล่อคนสวยคนขี้เหร่ก็มีปัญหาหมด ในเมื่อมีปัญหามันก็ต้องสู้ ต้องสู้ ถ้าไม่สู้นี่นะ จมน้ำตาย อย่าไปฆ่าตัวตายนะ ฆ่าตัวตายนี่ บาป แต่ถ้ามันตายเอง ถ้ามันตายเองไม่เป็นไร แต่ถ้าโดน โดนยิงตายหรือว่าโดนคนอื่นทำให้ตัวเอง โดน โดนคนอื่นทำให้ ตัวเองเสียชีวิตหรือว่าให้ตัวเองตายอ่ะ แต่คนที่ฆ่าคนเนี่ย โอ้ เป็นคนน่าสงสารนะ คุณฆ่าเขาก็เหมือนว่า บางคนอาจจะเชื่อบางคนอาจจะไม่เชื่อก็แล้วแต่ คุณค่าเขาคือคุณต้องรับบาปเขาหมดเลย บางคนก็ เป็นคนก็ดีใจกูแม่สะใจกูได้ฆ่ามัน แต่มันก็ตาย รู้หรือเปล่าว่าคุณรับบาปเขาหมดไอ้คนที่ตายไปที่คุณฆ่าคือเขาจะเป็นคนบริสุทธิ์ทันทีเลย คุณจะไป เอาบาปรับบาปเขาต่อแล้วก็ บุญของคุณเนี่ยคุณต้องให้เขาเนี่ย แล้วสักพัก คุณก็ตายถึงเวลาคุณก็ตายเหมือนกันไม่ใช่ว่าคุณไม่ตายอ่ะ อย่าว่าเด็กเข้าสวรรค์เลย คนพวกนี้นะ แม้แต่กลิ่นสวรรค์มันยังไม่ได้กลิ่นเลย คนที่ฆ่าคนเนี่ยบาปนะ แล้วบาปหนาด้วย ไม่ใช่ของง่ายๆนะ บาปแล้วก็อย่าว่าเด็กเข้าสวรรค์เลย แม้แต่กลิ่นสวรรค์น่ะกลิ่นสวรรค์จะเนี่ย มันมีกลิ่นกลิ่นแรงกลิ่นระยะยาว เขาบอกจะทำอะไรคิดละคิดก่อน คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดคิดอยู่นั่นแหละ เพื่อไม่ให้มัน ผิดพลาด ถ้าผิดพลาดบางอย่างมันก็แก้ได้แต่บางอย่างมันก็แก้ไม่ได้นะ นี่เมื่อคุณฆ่าเขาเขาตายไปแล้วแก้ได้ไหมนะ คุณสามารถทำให้เขามีชีวิตขึ้นมาได้ไหม ไม่ได้เนี่ยคุณไม่ใช่พระเจ้าเลย คุณเป็นคนมี มีเลือดมีเนื้อมีชีวิตจิตใจเหมือนคนทั่วไปอ่ะ